สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ บ่าย 2:05 นาทีโดยประมาณครับ พบกันวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ก็มาแจ้งให้ทราบครับ พรุ่งนี้กดเงินสด 200 นะครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการนะครับ ผู้พิการท่านใดที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และเป็นผู้ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือน ทุกวันที่ 10 อยู่แล้วนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็วันพรุ่งนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 นะครับ 22 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ ก็สามารถนำบัตร สวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้ว แต่ที่เราทำคลิปบอกครั้งนี้ก็เพราะกันลืมนะครับ เพราะว่า ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยกว่าจะถึงวันที่ 22 ของเดือนนี่มันก็นานอยู่อาจจะทำอะไรเพลินๆไป ก็มาแจ้งเตือนให้ ทราบว่าเงินยังเข้าเหมือนเดิมเดือนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ